เธอออกมาได้หรือยัง ออกมาจากชีวิตเขาได้หรือยัง ออกมาจากความทุกข์ใจได้หรือยัง นอนเฝ้าดูเธอมีน้ำตา ยังทรมานอยู่กับคราบน้ำตา แต่ฉันทำได้เพียงแค่มองเธอร้องไห้
อุ้ย เป็นหยังบ่ครับ
บ่เป็นหยังครับ โอ้ย
อุ้ย เป็นหยังบ่นาง
เป็นอยู่ครับ
โอ้ย เป็นหยังบ่นาง
เป็นที่เจ็บที่เข่า
บ่ โอ้ มา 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 อ้ายซ่อย เป็นหยังหลายบ่ เออ อัว อัว
หยังครับ
อ้ายมีหยังสิบอกอัวเด้อ
หยัง
อ้ายเนี่ยคิดมานานแล้ว และอ้ายขอสัญญาว่า อ้ายนี่สิฮักน้องผู้นี้ตลอดไปเด้อ
ได้ครับ
ปาด ปาด สูเฮ็ดอีหยังกัน เฮ็ดกันปานนี้ คือบ่แต่งงานกันโลด
มึงเว้าอีหยังของมึง แม่จันทาลาวบ่ยกนางอั้วให้ครูลูดอก ขนาดส้มหน่วยเดียวยังผิดกันอยู่ ครูลู กูว่ามึงเซายุ่งกับนางอั้วเถอะวะ
แม่นแล้ว
ครูลู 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 ครูลู
อะไร
ทางคุณล่างกำลังสิมา
ไปแล้ว
ทางที่ดี มึงควรเซายุ่งกับนางอั้วเด้อ บักคูลู อั้ว อีก 3 มื้อ ไปเพียสีชีวีวัน มานอนกับอ้ายเด้อ
บ่ บ่ไป บ่เชื่อ
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อ อ้ายให้สินสอดแม่เจ้าไปแล้ว เจ้าเป็นของข้อยแล้ว
บ่ไป
เป็นเพราะบักคูลูแม่นบ่ ได้ อีก 3 มื้ออ้ายสิกลับมา
อ้ายคงต้องไปแล้วล่ะอั้ว
มันมีวิธีอยู่ดอกอ้าย
วิธีใดล่ะ วิธีใดล่ะอั้ว มันคือตันแท้ อ้ายคงต้องไปแล้วล่ะ เดี๋ยวแม่จันทาเพิ่นสิมาเห็นเด้
อย่าเพิ่งไปอ้าย มาจมนำอั้วก่อน
หนีไปกับอ้ายเด้อ
ได้จ้ะอ้าย
เดี๋ยวอ้ายไปเตรียมของ แล้วเฮาหนีไปนำกันเด้อ แล้วเฮาน่ะก็ไปพ้อกันตรงต้นบักม่วงเด้อ
ได้จ้ะอ้าย
อีอั้ว อีลูกกะลี อีเหี้ย อีสัตว์ กูบอกให้มึงไปรักขุนลาง มึงไม่รัก ถ้ามึงไม่รัก มึงไม่ต้องแต่ง ควย มึงสิไปไสก็ไป อย่าให้กูเห็นหน้า
ให้หัวใจอั้วเลย นี่อั้วอยู่ต่อเฮ็ดหยัง
โอ้ย
เฮ้ย นางอั้วตายแล้ว
อั้ว โอ้ย อั้ว อั้วคือเฮ็ดจังซี่
ช่วงเวลาที่เราจะเริ่มมองความรัก ที่ผมเคยมองทุกวัน ที่คุณต้องดูทุกครั้ง ฉันคิดถึงเธอจริงๆ หลับตาลงก็คิดถึงคนที่อยู่ตรงนี้ ช่วงเวลาที่เราจะมือบอกความรัก ที่ผมเคยมองทุกวัน ฉันคิดถึงเธอจริงๆ